หนูแม่งโดนมาเยอะแล้ว เรามันถูกหล่อหลอมให้ ให้ คือต้องเรียกว่าอะไร ให้อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก แล้วสุดท้ายคือ เราไม่ได้มักมากในลาภยศ น้องแบ๊วทีเด็ดคืนหมาหอน สวัสดีค่ะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวยนะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอดมานะคะ พักยก ยี่สิบสี่ พักยกระบบออโต้ เล่นง่ายการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีนะคะ จบครบเครื่องเรื่องมวยต้องพักยก ยี่สิบสี่ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ อัปเดตโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีและเรทมวยไทยล่าสุด คู่ที่หนึ่ง เทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ เจอกับเพชรนิยม เอฟ เอ Group คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินไปต่อ ห้าสาม นะคะ ส่วนคู่สอง เพชรหนึ่ง เพชรมวยไทยยิมเจอกับพุทธน้ำดื่มหมี เจ็ดสิบเจ็ด คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ เรทเปิดไปที่เพชรหนึ่งเป็นต่อ สามสอง ส่วนคู่สามรองคู่เอก สองพยัคฆ์บูมเด็กเซียน เจอกับเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด คู่นี้เรทเปิดราคาต่อรองนะคะ ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ และคู่เอกนะคะ เรทเปิดไปที่เพชรมงคลเป็นต่อ สามสอง คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ คู่ที่หนึ่ง เทียนงาม เจอกับเพชรนิยม คู่นี้เรทเปิดไปที่น้ำเงินเป็นต่อ ห้าสาม คู่นี้เคยพบกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เพชรนิยมเป็นฝ่ายชนะแบบไม่เอกฉันท์นะคะ ก็ชนะคล้ายแบบชูสวนกันมานะคะ วันนี้ก็เป็นไฟล้างตาค่ะ เรทเปิดให้เพชรนิยมเป็นต่อถึง ห้าสาม หนูมองว่าเพชรนิยมได้เปรียบแค่เรื่องกระดูกมวยนะคะ แต่การเข้าออกมวยสู้มวยนะ เบียดเสียดสูสีกันวันนั้น เจ้าเทียนงามนะ เป็นฝ่ายเดิน เป็นฝ่ายทำ เป็นฝ่ายเดินลุกเดินทำ สภาพร่างกายดีกว่า วันนี้เทียนงามนะคะ เสียเปรียบแค่เรื่องกระดูกนะ แต่เรทเปิดเป็นรองถึง ห้าสาม ก็เคยชนะน็อกยกสองเจ้าฝนเหนือ เอฟ ที Oil มาที่ศึกอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์ แล้วก็มาชนะคะแนนหนึ่งธรณีทรงพล เค เอ็น ซี นะ ที่ศึกอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์ ล่าสุดก็มาแพ้คะแนนเพชรนิยม เอฟ เอ Group ที่ศึกอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์เมื่อเดือนเก้าปีหกหกนะคะ แพ้แบบชูสวนนะ ส่วนเจ้าเพชรนิยม เอฟ เอ Group ก็หายไปนานนะคะ ก็กลับมาฉายไฟท์ที่แล้วก็ชนะเจ้าเทียนงามไป ก่อนหายไปนะคะ ก็เคยแพ้คะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์เมื่อเดือนสี่ปีหกหนึ่งนะคะ แล้วก็มาแพ้คะแนนสกัดเพชรเพชรสี่หมื่นเมื่อเดือนหกปีหกหนึ่งนะคะ ก่อนกลับมาล่าสุดนะคะ เมื่อเดือนเก้าปีหกหกก็มาชนะเจ้าเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์แบบสู้กันแบบเบียดเสียดสูสี แต่มองว่าเทียนงามตามสายตานะ น่าชนะแต่ชูให้เพชรนิยม เอฟ เอ Group เป็นฝ่ายชนะ วันนี้หนูก็ออกชอบไปที่เจ้าเพียรงามนะ มองว่าเสียเปรียบแค่เรื่องกระดูกมวยนะ แต่การเดินเปิดเดินทำขยันออกอาวุธนะคะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยมาจากนาจารวย จังหวัดอุบลราชธานี การผ่านมวย เจ็ดสิบ ครั้งนะ ทำการฟิตซ้อมที่นักบินอะไหล่ยนต์ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง วันนี้ชกในเวทของเขานะคะ คู่นี้ออกชอบไปที่มุมแดงค่ะ หน้าลองให้ลองไป คู่ที่สอง เพชรหนึ่ง เพชรมวยไทยยิม วันนี้เจอกับพุทธ น้ำดื่มหมี เจ็ดสิบเจ็ด คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ค่ะ มาทวนประวัติการต่อสู้ของมุมแดงอีกครั้งนะคะ ห้าไฟท์ชนะรวดนะคะ เพิ่งเคยมาสะดุดไฟท์ล่าสุดที่แพ้เจ้าสิงห์ดำยุทธราชที่มวยไทยเจ็ดสีนะ วันนั้นแพ้ปลายๆนะคะ หมดเร่งเยอะ ก็เคยเสมอกับเจ้าเพชรป่าศักดิ์สอสาชีพที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสาชีพได้แชมป์ไปที่ศึกท่อน้ำไทย ล่าสุดก็มาสะดุดแพ้เจ้าสิงห์ดำค่ะ ที่เวทีเจ็ดสีนะคะ มวยตัวนี้ไม่ธรรมดานะ ยิ่งโตยิ่งเก่ง การยืนมวย การออกอาวุธคือแบบ ชัดเจนแล้วก็คมลึก อาวุธหนักแรงด้วยแล้วเขารวดเร็วอะเร็ว แต่ว่าลูกถ้าไปเจอมวยที่แบบแข็งแกร่งแข็งแรงหน่อยเขาจะหมดปลายๆไงแบบเหมือนเหมือนกับเขาเร่ง ถ้าเขาเจอมวยรุ่นเดียวกันกับเขาอย่างเงี้ย อย่างอย่างกินง่ายๆอะมวยตัวเนี้ยหนูมองนะที่เท่าที่หนูดูคลิปย้อนหลังไปเนี่ย อย่างเขาแพ้เจ้ายุทธสุราชวันนั้นอะแพ้เหลี่ยมแพ้แพ้เพราะเขาหมดไงเขาเร่งเยอะไปหน่อย แล้วไปเจอมวยแข็งแกร่งมวยกระดูกอย่างเงี้ย พอเขาต้องสะสมมวยตัวเนี้ยนะอนาคตหนูว่ายอดมวยแน่นอนอะเจ้าเพชรหนึ่งเนี่ย ต้องสะสมกระดูกไปอีกหน่อย รุ่งแน่มองว่าหัวจิตหัวใจโคตรดีเลย มาทวนประวัติอีกครั้งนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะ เป็นมวยลูกครึ่งมาจากฝรั่งเศส การผ่านมวย สี่สิบ ครั้งนะ แต่เก๋าเกมเหลือเกิน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะ มีทุกลูกเลย อาวุธหนักแรงชัดเจน ทำการฟิตซ้อมที่เพชรมวยไทย น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะ เดินเปิดเดินทำหัวจิตหัวใจดี บู๊สู้ดีนะ หัวจิตหัวใจเกินร้อยนะคะ ดุดันไม่เกรงใจใครขยันออกอาวุธ ว่องไวรวดเร็ว ครบเครื่อง หลักเหลี่ยมดี ไปเสริมแค่กระดูกอีกนิดหน่อย เสริมกระดูกให้มันแบบว่าแข็งแกร่งกว่านี้ หนูมองว่ายอดมวยในอนาคตแน่นอน เขามีทุกลูกจริงๆนะ ตั้งรับจับทาง แข้งขวาออกได้หนักแรง เจาะล่างขึ้นบนมีหมัดศอกออกสวน เหลี่ยมเชิงหักเทดี ว่องไวรวดเร็ว แข็งแกร่งแข็งแรง ครบเครื่อง และมีรายการต่อเนื่อง นั่นแปลว่าได้เปรียบสภาพร่างกาย เหมือนออกกำลังกายตลอดเวลาความแข็งแกร่งความทนทานย่อมได้เปรียบ เจ้าพุทธนะมุมน้ำเงิน ดูจากรายการนะคะ ดูไม่ต่อเนื่องเท่ามุมแดงนะ ปีหกหกนะเพิ่งมีชกไฟต์เดียวเองนะคะเมื่อเดือนสี่ ชกกับเจ้าเพชรประศักดิ์สอสาชีพนะแพ้ไปนะคะแล้วก็ ยังไม่เห็นเลยนะคะแล้วก็เพิ่งจะมีเห็นขึ้นรายการเนี่ยค่ะแต่ปีหกหกนี่ฟอร์มเขากำลังสดนะชนะมารวดเลยไม่มีสะดุดสักไฟต์นะคะช่วงปีหกห้า แล้วก็มาปีหกหกมีแค่ไฟต์เดียวค่ะรายการไม่ต่อเนื่องนะก็เสียเปรียบตรงนี้แต่ความเป็นมวยกระดูกมวยหนูหนูก็มองว่าเขาเหลื่อมนิดๆนะเขาดูดีกว่าเจ้าเพชรหนึ่งนิดหน่อยนะคะเหมือนความเป็นมวยเขามาก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ได้เปรียบคนละอย่าง เจ้าพุทธก็น่าจะได้ความเป็นกระดูกเหลื่อมๆนิดๆนะคะดีกว่าแต่ความแข็งแกร่งแข็งแรงน่าจะเป็นรองนะเพราะรายการไม่ต่อเนื่องเลยปีนี้เพิ่งมีรายการครั้งเดียวเองเมื่อเดือนสี่ สามไฟต์ล่าสุดนะคะเอาคร่าวๆนะคะก็เคยชนะกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์มาที่ตึกท่อน้ำไทยเมื่อปีหกห้าเดือนสิบสองนะแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะเมื่อเดือนสิบสองปีหกห้าแล้วก็ข้ามมาเลยเดือนสี่ปีหกหกนะมาแพ้เจ้าเพชรประศักดิ์สอสละชีพนะ แต่เขาเคย ชกกับแก้วนาคานะเขามีผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่เจ้าเพชรหนึ่งนี่แพ้แก้วนาคานะ อาจจะแพ้เหลี่ยมแพ้ทรงกันนะ แต่เจ้าพุทธนี่มีมีผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่เจ้าเพชรหนึ่งนี่ ชนะเจ้าเพชรป่าศักดิ์แต่ไปแพ้เจ้าเพชรนาคานะคะ คู่นี้ก็วิจารณ์ไปตามเชิงเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นคู่ที่เดายากนะ บางทีอาจจะแบบว่าเจ้าเพชรหนึ่งเก่งของคนอื่นมาอาจจะมาเจอมวยตัวนี้ เจอเจ้าพุทธนี่อาจจะแบบว่าแพ้เหลี่ยมแพ้ทรงกันก็ได้นะคะหนูก็เลยพูดเยอะหน่อยนะคะแต่เรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงเจ้าเพชรหนึ่งอ่ะน่าจะดูดีกว่าเพราะรายการเขาต่อเนื่องนะพุทธนะพุทธน้ำดื่ม หมีเจ็ดสิบเจ็ดหรือเจ้าพุทธลูกร่มเกล้าหรือคมพยัคฆ์เกียรติชาดงนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะอายุยี่สิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยมาจากกรุงเทพนะการผ่านมวยน้อยกว่าสามสิบครั้งแต่ทำไมหนูความรู้สึกหนูรู้สึกว่าเหมือนเขากระดูกดีกว่านะ ก็มี สไตล์การชกเขาลุ้นวินาทีทองได้ตลอดนะก็เก๋าเกมเหมือนกันนะคะเป็นมวยขวามวยฝีมือหัวจิตหัวใจดีนะทำการฟิตซ้อมที่เกียรติเพชรนะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องมีแข้ง ซ้ายขวานะคะขวางหน้าสับศอกมีหมัดรอสวนนะคะต่อยแม่นเข้าก่อนเช็คบินได้ค่ะ คู่นี้นะหนูคิดทบทวนมาได้สองคืนละเลือกที่จะสืบคู่นี้ก่อนคู่อื่นเลยไม่รู้เพราะอะไรนะทั้งๆที่ถ้าจะเดาทางมวยก็เดาไม่ยากนะแค่เดาไปทางชอบเจ้าเพชรหนึ่งเหมือนคนอื่นคือแบบแต่หนูกลับคิดว่าคู่นี้มันยากอะ ทีนี้หนูคิดวิเคราะห์นอนทบทวนแล้วชั่งใจดูแล้วมวยคู่นี้กินกันที่สภาพร่างกายนะคะใครแข็งแรงกว่าไม่หมดไม่ยุบปลายมากินไปค่ะมองว่าเพชรหนึ่งรายการต่อเนื่องกว่าร่างกายได้ฝึกซ้อมบ่อยกล้ามเนื้อข้อขาข้อแขนย่อมแข็งแรงขึ้นเรื่อยใช่ป่ะส่วนเจ้าพุทธนี่รายการไม่ต่อเนื่องนะถ้าร่างกายซ้อมไม่ถึงนี่ปลายมาโดนอาวุธคู่ต่อสู้บทเบียดบี้มียุบมีหมดปลายๆแน่นอนค่ะและหนูมองว่ายากอยู่นะถ้าพุทธจะชกกับมวยที่รวดเร็วคล่องแคล่วอาวุธครบ กล้าแลกกล้าสวนอย่างเจ้าเพชรหนึ่งในวินาทีทองแทบจะไม่มีให้ลุ้นเลย ตัดสินใจแล้วค่ะนึกถึงตอนเพชรหนึ่งกับเจ้าสิงห์ดำชก กันนะคะสิงห์ดำเกือบต้านไม่ไหวนะวันนั้นกระดูกมวยดีกว่าเฉยๆมองว่าเจ้าเพชรหนึ่งกระดูกไม่ถึงนะเวลาโดนทีต่อทีแลกกันอ่ะ ก็เลยหมดไงเร่งเยอะไปหน่อยวันนั้นหุยรวดเร็วนะแบบว่าออกอาวุธครบแล้วแบบ เดินเปิดเดินทำบทเบียดบี้แต่เจอมวยกระดูกไงเพราะเจ้าสิงห์ดำก็ไม่ใช่ย่อยนะเดี๋ยวนี้เก่งนะวัดชั้นไปคู่เอกอยู่รายการ ของเสี่ยโบ๊ทแล้วนะคะก็มองว่าคู่นี้นะคะกินกันที่ปลายๆนะคะแลกกันทีต่อทีพุทธน่าจะหมดมียุบมีช้าไปเองค่ะและแพ้ไป คู่นี้ ชอบไปที่มุมแดงเร็วกว่าครบเครื่องกว่า แข็งแรงกว่า รายการต่อเนื่องกว่า กินกันที่สภาพร่างกายปลายมาชนะค่ะฟันธง คู่นี้เลทเปิดไปที่แดงเป็นต่อ สามสอง คู่ที่สาม สองพยัคฆ์เจอกับเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดคู่นี้เลทเปิดไปที่ราคาต่อรอง สองพยัคฆ์นะเป็นมวยตั้งรับจับทาง เป็นมวยที่เดินไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะไม่ชอบวงในวงนอกเก่งส่วนเพชรฤทธิ์นะคะเดินได้ถอยได้วงนอกเป็นงานวงในเก่งนะคะ ก็มีวงในเข่าแหลมแทงเจ็บเป็นอาวุธหากินชนะมานับต่อนับแล้ว มุมแดงนะคะสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนวันนี้เลทเปิดให้เป็นราคาต่อรอง ห้าไฟต์ หลังนะคะก็มีสะดุดแพ้แค่ครั้งเดียวเคยแพ้คะแนนกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์มาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรแล้วก็มาชนะน็อกยกสองเจ้าหลานย่าโมหมูทองอะคาเดมี่ที่ศึกอาจศึกมวยไทยแล้วก็มาชนะน็อกยกสี่เจ้าวันผู้ใหญ่วอสุสันที่ศึกท่อน้ำไทยแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรพนมสอสละชีพที่ศึกท่อน้ำไทยล่าสุดมาชนะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี ส่วนมุมน้ำเงินวันนี้เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดเลทเปิดที่ราคาต่อรองห้าไฟหลังก็สะดุดแพ้แค่ไฟเดียวเคยชนะคะแนนเพชรตรวจเป๋ชห้าพยัคฆ์ที่ศึกท่อน้ำไทยแล้วก็มาชนะคะแนนแก้วราคาอบจนครพนมป้องกันแชมป์ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็มาชนะคะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้มที่ศึกท่อน้ำไทยแล้วก็มาสะดุดแพ้เจ้าสิงห์ดำยุสุราชที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีล่าสุดมาชนะน็อกยกสี่เจ้าเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน มาดูเชิงการชกของเจ้าสองพยัคฆ์ ยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือเจ้าสองพยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บางไพหรือจิตเมืองนนท์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งโต้เหลี่ยมหักเทดีรวดเร็วนะคะหลานชายเขี้ยวพยัคฆ์ก็เป็นมวยที่เก่งวงนอกวงในไม่ค่อยชอบส่วน มุมน้ำเงินวันนี้นะเจ้าเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด หรือเจ้าเพชรฤทธิ์ พอหอมกลิ่นหรือลูกมะขามหวานก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะเป็นมวยขวาเหมือนกันเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักถีบดักแทงนำขวางหน้าแทงอาวุธรุนแรงไปปลายมีฮึดแล้วก็เป็นมวยเข่าวงในเก่งนะคะ มีเข็มขัดแชมป์การันตีความเก่งให้หนึ่งเส้น สองพยัคฆ์นะ เป็นมวยที่วงนอกเก่ง แข้งขวาหนักแรง แต่ว่าเป็นมวยจังหวะ ยืนแบบโต้รับจับทางไม่ชอบเดินนะ เป็นมวยที่ ถอยตั้งรับจับทางส่วนเจ้า เพชรฤทธิ์นะ เป็นมวยที่เข้าได้ ออกได้ วงในได้ วงนอกได้ แล้วเป็นมวยที่ มีเข่าในเหนียวแน่น เข่าแหลมแทงเจ็บก็คือ แล้วคู่ต่อสู้ไม่ชอบวงในนะคะ ถ้าจับในได้ โอกาสชนะมีสูงค่ะ คู่นี้ออกชอบไปที่เจ้าเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด คู่นี้เลทเปิดไปที่ต่อรองนะคะ เป็นนักชกอายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยมาจากอำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เมืองสร้างยอดมวยนะ การผ่านมวย หนึ่งร้อย ครั้ง เป็นมวยขวามวยเข่า ทำการฟิตซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโล วันนี้จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ บารมีมวยคุ้มกว่ากันค่ะ คู่นี้เลทเปิดที่ราคาต่อรอง น้ำเงินจะเป็นฝ่ายชนะ น้ำเงินเพิ่มเวทขึ้นมาชกไม่มีปัญหา คู่นี้กินกันที่เข่าวงใน ฟันธง คู่ที่สี่ เพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ด เจอกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม คู่นี้เลทเปิดไปที่เพชรมงคลเป็นต่อ สามสอง คู่นี้ชอบใครก็เลือกเอาเลยค่ะ ระหว่างมวยนอกสายตาอย่างเพชรน้องเนยที่ฟอร์มหลังๆชนะน็อกมาสามไฟต์รวด การผ่านมวยร้อยครั้งฝีมือช่วงชกดูไม่เก่ง เพราะเกรดมวยไม่สู้เพชรมงคลที่เป็นมวยดังขึ้นชั้นเร็ว ช่วงสมัยกำลังฮอตชกกับใครก็ชนะเป็นดาวดังติดอันดับเจ็ดสี แต่ช่วงนี้ฟอร์มลุ่มๆดอนๆ แพ้บ้างชนะบ้างชกไปมองแต่นาฬิกาไปบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆเลือกเอาเลย กระดูกไม่ได้มีไว้ต้มซุปจริง แต่ตุ๋นไปนานๆ มันก็มีวันจืดจางล่วงเลยไปตามสภาพตามกาลเวลาค่ะ เอาอะไรมาวัดว่าใครเหนือชั้นกว่าใคร ในเมื่อการผ่านมวยก็พอๆกัน แต่ถ้าเอาความกรอบของกระดูกมวยมาเปรียบเทียบกัน อันนี้มองเห็นชัดเจนอยู่นะ เพชรน้องเนยเลทเปิดให้เป็นรองถึง สามสอง แต่ฟอร์มการชกชนะน็อกรวดมา สาม ครั้งรวด ถ้าอาวุธมวยไม่หนักแรงจริง ความแข็งแรงไม่ถึง เอาคนคนนึงลงไปนอนนับน็อกไม่ได้แน่นอนค่ะ ส่วนอีกคนนึงโด่งดังมาจากฝีมือการชกที่ดูเหนือชั้นกว่านักชกรุ่นเดียวกันหลายๆครั้ง แต่มันก็เป็นแค่เรื่องที่ผ่านมาเอาไว้เล่าถึงปัจจุบันฟอร์มการชกใครดูดีกว่ามากกว่ากันดีกว่า ก็ลุ่มๆดอนๆชนะบ้างแพ้บ้างนะคะ มองนาฬิกาให้คนได้พูดถึงบ้างนะคะ กระดูกไม่ได้มีไว้ให้ต้มซุปจริง แต่ทุกอย่างมันย่อมมีวันจืดจางไปตามกาลเวลา มวยฟอร์มจะสดขึ้นชกกับใครก็ชนะ มวยฟอร์มจะกรอบดังก๊อบแก๊บ drop ลงชกกับใครก็มีแพ้มีเบียดเสียดสูสีช่วยใครบ้างก็ได้ ที่ชนะมาเพราะคนค้ำหน้าเสือคุ้มก็มีให้เห็นบ่อยๆ คู่นี้พี่ๆชอบใครเลือกเอาเลยค่ะ ส่วนตัวหนูชอบไปที่มวยรองเพชรน้องเนย สามไฟต์ล่าสุดชนะน็อกมารวดนะคะ เคยชนะน็อกยกสองเจ้าแมมมอสสอสาชีพที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีมา แล้วก็มาชนะน็อกยกสองเจ้าพลชัยห้างทองเมลดาที่ศึกท่อน้ำไทย ล่าสุดก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าสุดหล่อสจโต้งปาจีน เป็นนักชกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้องสองปีนะคะ เป็นมวยมาจากบุรีรัมย์การผ่านมวย หนึ่งร้อย ครั้ง เยอะกว่านะ เป็นมวยเข่าครบเครื่องนะคะ ช่วงหลังๆเสริมอาวุธมีศอกสวนออกมาหนักแรงทุกลูก ซ้อมที่ลูกมะขามหวานน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโล วันนี้จะใช้ความเป็นมวยเข่าสาดแข้งแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าลูกถีบดี บู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรง ฟอร์มหลังๆ ชนะน็อกรวดมาจะเอาชนะมวยกรอบก๊อบแก๊บอย่างเจ้าเพชรมงคล ฟอร์มลุ่มๆดอนๆมาได้ แน่นอนค่ะคู่นี้แนะนำให้ลองไปถ้าใครเชื่อหนู ชอบเล่นมวยรองก็ต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีรูชนะ คู่ที่หนึ่งออกชอบไปที่เทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์เลทเปิดเป็นรอง ห้าสาม จะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคู่สองออกชอบไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมเลทเปิดเป็นต่อ สามสอง จากชนะเจ้าพุทธน้ำดื่มหมี เจ็ดสิบเจ็ด รายการต่อเนื่องกว่านะคะ ความแข็งแรงย่อมดีกว่า ส่วนคู่สามออกชอบไปที่เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดเลทเปิดราคาต่อรอง บารมีมวยเกรดมวยดูดีกว่านิดนึงในความคิดหนูนะ หนูมองว่าเพชรฤทธิ์จะเป็นฝ่ายชนะแล้วชกช่องเจ็ดสีด้วย ส่วนคู่เอกออกชอบไปที่มวยรองเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดเลทเปิดเป็นรองถึง สามสอง ฟอร์มกำลังสดน็อกมาสามไฟรวด ไม่ลองก็บ้าแล้วลองไปค่ะคู่นี้ให้เพชรน้องเนยเป็นเทวดา เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ
แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่างว่าเกินกำลังสู้ไหว
อย่ากลัวที่จะไม่มีคนเข้าใจ
ตอน อย่างฉันถึงวัน
เพราะถนนบางสาย
ได้
บางครั้งก็ต้องไปคนเดียว หกล้มคุกคาน นี่แหละคือชีวิต
บ่สวงคนน้องเคยห่วงละเป็นแฟนแต่กี้เดี๋ยวนี้ผู้ไม่ควงยังเป็นห่วงอายบ่มีวันจางบ่มีหยังมาลบเลือนอายใดคนอยู่ในใจยัง
คนอยู่ในใจยังเป็นอ้ายนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวยขอบคุณค่ะ